ปวดขาเปิดเข่ามานานปวดเขา่าเข่าเสื่อมอ่ะเวเาเขาจะลุกขึ้นใช่ไหมเสียงมันจะลั่นดังก๊กแคกก๊กแคคอินประมาณจักสิบห้าวันได้ดีขึ้นกว่าเข่าเยอะเลยไงแต่เขาเดินได้เขาลุกอย่างนี้ได้น้ไม่นอนติดเตียงผมก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ลุงประสิ์โกเมศครับอันนี้ชื่อเป็นสีโกเมศค่ะเขาปวดขาเปิดเข่ามานานปาวดเข่าเข่าเสื่อม,มอ่ะหมอบอกว่าเข่าเสื่อมก็กินตัวอื่นตัวอื่นก็ยังก็ยังมไม่หายไม่หายแต่ตัว,ตวนี้รู้สึกว่ามันก,ก็ดีขึ้นก็คเคยไปหาหมอกินนีก,กับี่ยามาก็ไม่หายเดินไม่ได้เลยต้องใช้สามขาเดินปวดี่รต้องคืนก็ปวดนอนแต่ว่าเวลาเวลาเขาจะลุกขึ้นใช่ไหมเสียงมันจะลั่นดังก๊กก๊ก กเลยตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเออเขาจะทําอะไรรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยอ่ะกินประมาณจักสิบห้าวันได้่ะชุดแรกเลยชุดใหญ่ให้กินเช้าเย็นเลยเพราะว่าอาการเขามันมันหนักใช่ไหมเขาปวดหนักแล้วตอนนี้ก็ตัดสินใจให้กินเช้าเย็นหมดไม่เป็นไรสุกแค่สิบห้าวันก็สิบห้าวันปกติถ้ากินเย็นมันจะได้เดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ให้กินแค่สิบห้าวันแล้วตอนนี้สั่งมาใหม่อีกให้กินเฉพาะตอนเย็นก่อนน,อนนอนก่อนนอน แต่ต้องลองผมก็คิดว่าคงเก็บประมาณสักสองสามชุดนะก็เปลี่ยนแลงก็ทำในบ้านนี้ทําทุกอย่างอ่ะแไม้ก็ถากนะฮะได้ไม่กาดอ่ะก็ี่วทํานตัวนี้ไม่กาดไงตัเนี้แกนึงทำกับข้าวอีกเช้าเย็นนะก็นั่งทําไม่กาดทด้ไม่กาดเลยจะให้เขาไปแบกไปหามไปทําอะไรมันคือผมไม่จะไม่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังอยู่ระหว่างนั่นอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นไปหนักขึ้นมาจะลำบากอีกลืมเล้ว แปดจุดสี่แล้วจะพึุ่งนี้จะแปดจุดสี่แล้วอันนี้ก็แปดสิบ่าทแล้วอ้อาวก็ดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไงคือเขาไม่บน่นไม่ปวดไม่อะไรมันก็มันก็ดีทุกอย่างมันก็สบายใจแล้วใช่ไหมการเดินการเหินเราก็ไม่ต้องไปครัวว่าไปนู้นก็จะสะดุดล้มหรืออะไรล้มตอนนี้เขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ปกติใการยกกถางขยะไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ปอเลยก็อยากให้คนที่เขาเคยเป็นอยู่นะอยากให้ลองทานตัวนี้อยู่เบื่อมันจะหายมันจะอะไรแต่ตอนนี้ก็พยายาม บอกต่อไปหลายๆคนอยู่แล้วนะแต่เขาก็รอผลงานทางเราอยู่ว่ากินการเป็นยังไงถ้ามันดีเดินปกติผมว่าทุกอย่างดังแต่้องรับป้าใหญ่ที่กินอยู่นอนติดเตียงนั้นนะอันะนั้นเยเยี่ยมเลยเพราะว่าอาการจากที่ว่าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้จากปวดกระดูกหลังมัน พุ่นหมดนะไปดูจากฟีไม่เ็จเลยแล้วพุ่นพอมากินตัวนี้รู้สึกมันจะไปคลายเส้นระบบที่ว่ากระดูกทับเส้นท,ท,ทับอะไรอย่างนี้นะมันจะหายไปไงผมก็รู้มันถึงได้ลุกขึ้นมาได้แลลวแต่เขาเดินได้เขาลุกยางงี้ได้นะไม่นอนติดเตียงผมก็หรือว่าเยี่ยมแล้วดูที่ว่ากักี่ชุดดีหรือว่าจะกินไปตลอดอันนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้มันหายขอให้มันดีมันก็จะต้องดีคิดว่ามันจะต้องดีเลยเพราะแรกนะมันเป็นยิงขนาดนี้แล้วแต่มันอาจจะไปเสริมสร้าง ้ส่วนที่สึกล้อไปอะไรไปให้มันดีขึ้นเนี่ย